สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ ก็จะวนเวียนอยู่กับดอกไม้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าดอกไม้บานนะคะ วันนี้ก็เอาดอกทิวลิปมาฝากกันเช่นเคยค่ะ เพราะว่าก็เริ่มผุดโผล่กันนะคะ เบ่งบานแข่งกันเยอะแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยบานค่ะเพื่อนๆ และรู้สึกว่าปีนี้จะไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกปีนะคะ ดอกทิวลิปค่ะ เพราะว่าบางครั้งนะคะเขาก็จะเว้นปีค่ะเพื่อนๆ หัวที่เขาเคยอยู่ใต้ดินเขาก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะมีเฉพาะใบโผล่ออกมาค่ะเป็นบางต้นนะคะ จะไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเคยชมคลิปของเมื่อปีที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับตำนานของดอกทิวลิปนะคะ ก็จะเห็นความงดงามนะคะเพื่อนๆ จะสวยงามมากกว่านี้จะเยอะมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็ใช้ได้ค่ะ สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะที่เห็นใบเขียวๆนะคะ บางต้นเขาก็จะไม่ออกดอกค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะมาปีหน้านะคะ ส่วนมากจะเป็นสีชมพูนะคะ สีแดง สีเหลืองนะคะ สีอื่นๆก็มีบ้างประปรายนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นเขียวๆก็หญ้าบ้าง แล้วก็ต้นดอกไม้บ้างนะคะ วันนี้ก็ทำคลิปสั้นๆค่ะ เอามาฝากกันนะคะ ความสวยงามของธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าใครอยากฟังตำนานแล้วก็เรื่องราวของทิวลิปนะคะ ว่าสีไหนมีความหมายอะไรนะคะเพื่อนๆ ก็ไปรับชมได้นะคะของคลิปปีที่แล้วค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะคะที่พาไปเที่ยวสวนทิวลิปที่เนเธอร์แลนด์ค่ะเพื่อนๆ คลิปนั้นทิวลิปจะเยอะมากๆเลยทั้งคลิปนะคะ แล้วก็มีข้อมูลนะคะเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสวนทิวลิปค่ะ ชื่อว่าคอยเคนโฮปนะคะที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็ไปรับชมกันได้นะคะในคลิปของปีที่แล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันตลอดนะคะ ไม่ว่าจะทางไลฟ์ทางคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ หรือว่าทางคอมเมนต์ที่โพสต์ชุมชนนะคะ ที่เขียนมาทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ หน่อยก็จะไปส่งกำลังใจดีๆให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ แต่ถ้าไปช้าหน่อยก็รบกวนรอหน่อยนึงนะคะ แต่ไปถึงแน่นอนค่ะ ดอกตูมก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักนึงค่ะเขาก็จะบานนะคะ อันนี้ที่หน่อยปลูกในกระถางเมื่อทำคลิปวันก่อนๆนู้นนะคะ นี่สีชมพูหวานค่ะ น่ารักมากๆเลย มาส่งความสุขทักทายกันสั้นๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ